ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างซ่าจะมาแนะแนววิธี DIY นะคะ แนะนำไม่เฉยค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แต่พอคร่าวๆทำให้รู้จักวิธีแก้ไขงานแบบนี้ทำยังไง เราจะ DIY แบบไหนจะแมทจะ ทำให้ลูกค้าถูกใจนะคะ วิธี DIY ของช่างซ่าที่ถูกใจวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะ แนะแนวนะคะ นี่ เอาที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกันนะคะ งานเอวเข้าใส่ซิปใส่ยางยืดก็เป็นอะไรที่ลงคลิปบ่อยแล้วค่ะ แต่ทีนี้จะมาแนะแนววิธีDIY สไตล์นี้ให้ดูนะคะ บึ๊บนี่ สมมุติว่าอันเนี้ย ของวัยรุ่นเนาะ ดูหุ่นก็รู้ค่ะ เอว 22เนี่ยค่ะ อันเนี้ยลักษณะของเขาแบะไปนะคะ คอเขากว้างไป จะมีแต่กระดุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมกระดุม เล็กๆ กระดุมเล็กๆมาถึงตรงเนี้ย สังเกตไหมคะเนี่ย 1 2 3 4 4ทีเนี้ย พอ ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ คอมันกว้างไปค่ะ ลูกค้าสั่งให้ปิดนะคะ เราก็ใช้เป็นตะขอนะคะช่างซ่าใช้ตะขอนะคะ เนี่ยตะขอนะคะ อันนี้ทำเป็นผ้าเป็นกุ้นอันนี้เอานะคะทำขอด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  นะคะช่างซ่าเอาผ้าสีเดียวกันกับเสื้อ เนี่ยมาทำที่เกาะนะคะ ทำตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนไว้เกาะ เนี่ยคือกระดุมเสื้อในนะคะ กระดุมเสื้อในของคุณผู้หญิงเรานี่แหละบึ๊บนี่ แล้วก็ทำขอเกาะที่เป็นเส้นได้นะคะ ที่เป็นตัวหนอนนะคะ ในเสื้อผ้าชุดไทยนะ ที่เป็นเกาะข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ ดัดแปลงเอาอะค่ะ เนี่ย ระดับไหนลูกค้าเขาโน้ตไว้แล้วค่ะ เราก็ใช้ตะขอเกี่ยวเอานะคะ อันนี้กันคอกว้างในสไตล์แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้มา กระดุมนะคะ ทีเนี้ย กระดุมของเสื้อ แต่ก่อน original ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือ original ของเขา นะคะ ที่มาจากร้านผ้า ทีนี้ไอ้จุกตรงนี้หายเห็นไหมคะ จุกตรงนี้หายแล้วทีนี้ลูกค้าต้องการ ให้เราไปหามาให้ ถ้าพูดถึงไม่มีหรอกค่ะช่างซ่าเคยไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าถ้าหายนะคะ ถ้าหายเราจะไม่สามารถไปหา ไปหาแบบ original เขาได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาทำมาจากต่างประเทศนะคะ เราไม่สามารถไปตาม choice แบบนี้ได้นะคะ คือมีก็เพี้ยนไปละค่ะ แต่จะให้เป๊ะเหมือนหาอย่างเงี้ยมาติด นี่มันขาดตัวหนึ่งเนี่ย หายังไงก็ไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหมดนะคะ ทีนี้เราต้องคุยกับลูกค้าเลยว่าการเปลี่ยนแบบเนี้ยมันค่อนข้างหายากนะคะ บอกได้เลยค่ะ หรือถ้ามีก็ถือว่าฟุกอะค่ะ original เปลี่ยนให้เขาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือมัน <coughs> กระดุมเขาชำรุดนะคะ เนี่ยเห็นไหม ตัวจุกดำหาย เนี่ยค่ะ นะคะ <coughs> ทีนี้ซังซ่าก็ต้องหาแนวใหม่แล้วล่ะค่ะ ให้เขาซังซ่าก็เปลี่ยนเป็นสีครีมหมด ครีมหมดเห็นไหมคะ ให้เข้ากับเสื้อของเขาเลยทีเนี้ย แต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ เนี่ยค่ะ โอ้โทษ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้มันไม่มีไงคะ ทีนี้ซังซ่าเปลี่ยนเป็นขาวครีมให้เขา ให้แมทกับเสื้อ ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทุกเม็ดนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนเม็ดนึงแล้วก็เพี้ยนไม่ได้นะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ ซังซ่า DIY นะคะ ทีนี้ ลักษณะทีเนี้ย เสื้อเกาะอกนะคะ เสื้อเกาะอกอย่างเงี้ย ไม่กระชับนะคะ ไม่กระชับ ให้เรา มันจะมียางยืดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ให้เราเอายางยืดน่ะ เข้าใหม่นะคะ เอายางยืดออกนะคะ นี่นะคะ แล้วถ้าส่วนข้างล่างบานล่ะคะ ไม่ต้องไปเจาะตัวนี้นะคะ เจาะตัวนี้จะใส่ยากมากนะคะ แล้วจะคืนความ original ของเขายากมากค่ะ ถ้าอกไม่กระชับนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้ใหญ่ไปหรือช่วงนี้ใหญ่ไปนะ ให้เราหลังจาก เอายางยืดใส่ตรงนี้แล้วนะคะ ยางยืดใส่คืนเนี่ย เพราะว่ามันมีรอยยางยืด ซังซ่าให้ลูกน้องเลาะยางยืดออกแล้ว ซังซ่าเพิ่มใส่ยางยืดแล้วถ้าตรงนี้ยังพองหรือใหญ่ไป ให้เราใส่ ให้เราอย่างนี้นะคะ ให้เราเอาข้างเข้าค่ะ ให้เราเอาข้างเข้านะคะ เนี่ย ข้างละกี่นิ้วก็ว่าไปเนี่ยค่ะให้เอาข้างเข้านะคะถ้ามันใหญ่ไปนะคะ ให้เอาข้างเข้านะคะ เป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงที่จะทำยางยืดแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าใส่แล้วเป๊ะเหมือนโรงงานก็โอเคค่ะแต่ส่วนมาก ที่ช่างซ่าทำนะมันจะไม่เป๊ะนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาใช้เครื่องจักรทอค่ะความสม่ำเสมอความ ละเอียดเขาจะเยอะนะคะก็คืออยู่ในโรงงานนะคะแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงนะคะถ้าอันนี้พองเราก็มาจับ เอาข้างเข้าก็เหมือนกระชับ เสื้อผ้าทั่วไปอะค่ะไม่ต้องเอาพวกยางยืดเส้นเล็กๆออกนะคะมันจะเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับมือใหม่แล้วก็ original ของเขามันต้องคืนค่ะเนี่ย ถ้าใหญ่ไปข้างเข้าก็ยังก็เอาข้างเข้านะคะ ก็เหมือนกระชับรูปร่างทั่วไปอะค่ะอันนี้คือสูตรของช่างซ่านะ แต่ถ้าเป็นเส้นขอบบนซึ่งเป็นเส้นยางยืด เส้นยางยืดเส้นเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่ให้เขาเลยนะคะเนี่ย นะคะเพราะว่าอันนี้คือจะต้องกระชับนะคะ เนี่ย นะคะอันนี้คือแนะแนววิธี DIY นะคะถ้าช่วงข้างพองแนะนำให้เอาข้างเข้าค่ะ แล้วก็ อันนี้เหมือนกันค่ะเห็นไหม อันนี้คือ ข้างหลังไม่กระชับนะคะเป็นยางยืด ทีนี้ให้ลูกมือเอายางยืดนี้ออกก็เหมือนตัว จำอกอะค่ะตัวจำอกนั่นแหละเอายางยืดออกแล้วก็เอายางยืดเส้นเล็กเข้า ถ้า ข้างพองก็เอาข้างเข้าค่ะ ถ้าข้างพองก็เอาข้างเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ต้องดูอะค่ะว่าตรงไหนไม่กระชับตรงไหนจะเสียทรงมากทรงน้อยนะคะ ช่วงนี้จะแบะเราก็ ใส่ยางยืดให้เขาค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนของเขามันออกเยอะไป อันเนี้ยเราก็ ใช้วิธีเอาเข้านะคะ ใช้วิธีกระชับเนี่ยค่ะ ยางยืดตัวนี้นะคะก็จะสไตล์บล็อกนั่นแหละเอายางยืดออกแล้วก็ใส่ยางยืดนะคะถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงตัวนี้นะคะไม่ต้องไปแกะออกนะคะ ให้เรามาหาตะเข็บเอาข้างเข้านะคะก็เหมือนตัวนั้นอีกแหละ นะคะเอาข้างเข้า เทคนิค DIY ของช่างซ่านะคะ เอาแต่ยางยืดเส้นบนน่ะ ประมาณ ประมาณจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะคะ อันนี้ครึ่งกระเบียดเนาะ อันนี้ครึ่งนิ้ว เอาใส่เส้นครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใส่แล้วก็ประกอบคืน เนี่ยค่ะ ใส่เส้นเล็กนะคะ หุ่นเล็กหุ่นบางก็กระชับเยอะหุ่นเราก็ลองดูตามหุ่นอีกนั่นแหละอย่างสูตรของช่างซ่าที่ว่าใส่ยางยืดช่างซ่าก็บอกแล้วไงคะ ว่าอก30เราก็ใส่27อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ให้รัดหน่อย นะคะ ยางยืดก็จะเป็นไซส์เล็กกว่านี้นะคะ อันนี้เอามาให้เป็น pattern เป็นดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าวงเดิมของเขาอยู่ที่2 เซนค่ะ ยางยืด นะคะ ถ้าใส่ยางยืดถ้าตัวพอง ให้เอา ผ้าเนื้อผ้าเข้านะคะ ไม่ต้องไปเอาไอ้นี่ออกนะคะ เพราะว่าไอ้นี่ออกคือเรื่องใหญ่นะคะ เวลาเราใส่มันจะไม่ เรียบเหมือนโรงงานเขาโทรมานะคะ อันนี้คือบอก ถ้าเอาข้างพองก็คือเอาเนื้อผ้าเข้าเลยค่ะสองข้าง นะคะ กระชับ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่ว่ามาแชร์เทคนิคที่ช่างซ่า DIY ให้วัยรุ่นนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ